อารยธรรมจีน ประวัติความเป็นมาของอารยธรรมจีน อารยธรรมจีนเกิดขึ้นครั้งแรกที่ลุ่มแม่น้ำฮวงโฮ คือที่ราบตอนปลายของแม่น้ำฮวงโฮและแม่น้ำแยงซีเกียง อารยธรรมจีนเจริญโดยได้รับอิทธิพลจากภายนอกน้อยเพราะทิศตะวันออกติดมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตะวันตกและทิศตะวันเหนือเป็นทุ่งหญ้าทะเลทรายและเทือกเขา สมัยประวัติศาสตร์ของจีนแบ่งได้สี่ยุค ประวัติศาสตร์สมัยโบราณเริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชาง สิ้นสุดสมัยราชวงศ์โจว ประวัติศาสตร์สมัยจักรวรรดิเริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์จิ๋น จนถึงปลายราชวงศ์ชิงหรือเชง ประวัติศาสตร์สมัยใหม่เริ่มปลายราชวงศ์เชงจนถึงการปฏิวัติเข้าสู่ระบอบสังคมนิยม ประวัติศาสตร์ร่วมสมัยเริ่มตั้งแต่จีนปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง เข้าสู่ระบอบคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบัน อารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีแหล่งอารยธรรมที่สำคัญสองแหล่งคือ หนึ่ง ลุ่มแม่น้ำฮวงโฮ พบความเจริญที่เรียกว่าวัฒนธรรมหยางเชา สอง ลุ่มแม่น้ำแยงซี บริเวณมณฑลชานตุงพบวัฒนธรรมหลงซาน
什么是对的，什么是错的，答案它总是很透明。欲擒故纵的，用心经营的，得来不容易。拿着一壶酒，寂寞它突然间上头，明确又汹涌。I want to talk to you, I want to talk to go out, I want call you up, go out, go out, I want call you up, go out。就就这样，好想感到梦 river。
จิตรกรรม มีวิวัฒนาการมาจากการเขียนตัวอักษรจีนจารึกบนกระดูกเสี่ยงทาย เพราะตัวอักษรจีนมีลักษณะเหมือนรูปภาพ งานจิตรกรรมจีนรุ่งเรืองมากในสมัยราชวงศ์ฮั่น มีการเขียนภาพและแกะสลัก ประติมากรรม ส่วนใหญ่เป็นเครื่องปั้นดินเผา มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ ทำจากดินสีแดง มีลวดลายแดงดำและขาวเป็นลวดลายเรขาคณิต สมัยราชวงศ์ฉาง มีการแกะสลักงาช้าง หินอ่อน และหยก ตามความเชื่อและความนิยมของชาวจีนที่เชื่อว่าหยกทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล สถาปัตยกรรม กำแพงเมืองจีน สร้างในสมัยราชวงศ์จิ้น เพื่อปกป้องกันการรุกรานของ มองโกล เมืองปักกิ่ง สร้างในสมัยราชวงศ์หยวน วรรณกรรมสามก๊ก สันนิษฐานว่าเขียนในคริสตศตวรรษ ที่สิบสี่ เป็นเรื่องราวของความแตกแยกในจีนตั้งแต่ปลายสมัยราชวงศ์จิ้นจนถึงราชวงศ์ฮั่น ซองกัง เป็นเรื่องประท้วงสังคม
ลัทธิขงจื๊อ เป็นผู้วางรากฐานให้กับลัทธิขง จื๊อ ที่มุ่งแก้ไขปัญหาการเมืองและสังคมของจีนในสมัยจลาจล โดยเน้นให้มนุษย์ อยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความสงบสุขเรียบร้อย ทั้งนี้จะถือหลักการเรื่องมนุษยธรรมและจารีตประเพณี ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักแห่งสัมพันธภาพ ห้าประการ ขงจื๊อสั่งสอนลูกศิษย์โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ลูกศิษย์ของขงจื๊อจึงมีแต่ ตั้งแต่เจ้านาย ขุนนาง ข้าราชการ พ่อค้า ชาวไร่ชาวนา ทำให้เกิดชนชั้นปัญญาชนขึ้นในสังคมจีน ปัญญาชนเหล่านี้มีเป้าหมายอยู่ที่การเข้ารับราชการ โดยหวังว่าปัญญาความรู้ความสามารถที่ได้รับการอบรมมาจะเป็นประโยชน์ต่อการปกครองบ้านเมือง ลัทธิเต๋า นักปราชญ์คนสำคัญของลัทธิเต๋า มีชีวิตอยู่ในสมัยเดียวกับขงจื๊อ ลัทธิเต๋ามีกำเนิดในประเทศจีน ต้นกำเนิดเดิมของลัทธิเต๋าไม่ใช่ลัทธิหรือศาสนา แต่เป็นปรัชญาธรรมที่เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า โดยอยู่อย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ ตัดสิ่งที่เกินความจำเป็นของชีวิต รวมทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ฟุ่มเฟือยและฝืนกับธรรมชาติ โดยไม่โดยกลับไปมีชีวิตแบบง่ายๆ ท่ามกลางความสงบ ของป่าเขาลำเนาไพร แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไปปรัชญาเต๋าได้ถูกดัดแปลงให้สอดคล้องกับความเชื่อดั้งเดิม ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมจีน บันทึกการเผยแพร่พุทธศาสนาในดินแดนจีนว่า เริ่มขึ้นในสมัยกษัตริย์เหม่งตี๋แห่งราชวงศ์ฮั่น ซึ่งเป็นเวลาที่จีนแผ่อำนาจไปทางตะวันตก และพระพุทธศาสนาแพร่ขึ้นมาทางเหนือของชมพูทวีป พระจักรพรรดิจีนรับสั่งให้นิมนต์พระภิกษุจากแคว้นกูสัน พร้อมด้วยพระสูตรมายังประเทศจีนและโปรดให้สร้างวัดม้าขาว
得来不容易，拿着一壶酒，寂寞它突然袭上头，明却又汹涌。